ครับ มา ทุกเช้าต้องกินตัวนี้ ผสมกับ ผงขิงครับผงขิง
บอกเลขแม่นางน้อย กล้าบอกเลขแม่กล้า
ผงขิงผสมกัน ถ้ากินแต่กาแฟอย่างเดียว มันจะเกิดไขมันในเส้นเลือด ต้อง กินผงขิง ไปสลาย ไขมัน น้ำร้อน ปกติจะกินตัวนี้ พอดี มันหมด ครับเลย กาแฟมิราแมนกาแฟตัวนี้ สุดยอดอย่างนี้ ป้องกันไวรัสได้ 99% กาแฟของบริษัทซิกทีน บริษัทซิกทีนมุกดาหาร ทานดี ทานแล้วก็ปีกระเป๋าขับรถไม่เหนื่อย ไม่เพลีย มันมีผลพลอยได้ด้วย ของผู้ชาย ผู้หญิงก็ทานได้ผู้ชายก็ทานดีครับ กล่องนี้ก็ ราคาปกติก็ 1,300 ราคาสมาชิกก็850ครับ กล่องนี้คือ พระเอก กล่องนี้ คือนางเอก ตัวนี้สารสกัดรีเอ็ม สารสกัดรีเอ็ม ก็ตัวนี้เป็นแบบแคปซูลตัวนี้เป็นแบบ ชงตัวนี้เป็นแบบชงดื่ม ตัวนี้มิราแมนกาแฟมิราแมนสูตรเข้มข้นครับ ก็ ทานแล้วดีเห็นผลก็ผมก็ ทานมาหลายกล่องแล้ว ทาน แบ่งให้แม่ทานด้วย ตัวนี้แบ่งให้แม่ทานแต่ตัวนี้ก็ ซื้อมาให้แม่ทาน นี่วันนี้ก็จะไปเอา ที่คลังสินค้าอยู่ในตำบลเขาลง800กว่ากล่อง ก็800กว่ากล่องก็ใช้ทุนต้อง700,000กว่าบาทครับ เขาซื้อไว้ให้แฟนเขากินแฟนเขาเป็น ไตวายระยะสุดท้าย ก็ไปแนะนำให้เขาได้ทานตัวนี้กล่องหนึ่ง เขาแนะนำให้เขาทานดูแผงหนึ่งหนึ่งแผง ทานได้2 เม็ด2แคปซูลเขาก็ โทรมาหาผมบอก เอาไปส่งหน่อย2กล่อง เขา กินด้วยแล้วก็เอาไป แนะนำกับเพื่อนที่ฟอกไตด้วย ก็ เขาไปขายได้ 1,500 กล่องหนึ่ง 1,500 แต่ราคามัน 1,300 ครับ แต่ไอ ทีนี้เขาก็กลับมาเขาก็มาสั่งผมอีก4กล่อง เขาก็ไปขายให้เพื่อนเขาอีกเพื่อนที่ฟอกไตก็ได้อีก 1,500 กล่องหนึ่ง 1,500 ถ้าปกติผมขายได้แค่กล่องละ 1,000 เองแต่ พี่คนนี้เขาขายได้กล่องละ 1,500 ครับปกติมัน 1,300 แต่ แล้ว มี พี่คนนี้เขา ซื้อแล้วเขาขายได้เยอะเขาขายได้ 1,500 นะผมขายได้แค่กล่องละ 1,000 ผมเอา กำไร150 บาท ราคาสมาชิกมัน850 ค่าสมาชิกครับ ดีตัวนี้บำรุงสุขภาพบำรุงร่างกาย บำรุงสายตาครับ ก็ ป้องกัน จอประสาทตาเสื่อม ครับก็มี ก็โอเคดีแล้วก็ ที่เขาทาน ตัว4กล่องหมด เขาก็สั่ง40กล่องสั่ง40กล่อง สั่ง40กล่องก็ไม่ถึงเดือนขายหมดแล้วก็กินหมดด้วยแล้ว ทีนี้ก็พาไปดูงานที่ร้อยเอ็ดเขาพอดีบริษัทซิกทีนเขาจัดงานที่ร้อยเอ็ด ก็พาไป ดูประธานดูผู้คนสมาชิกไป ร่วม งานเยอะแยะมากมายก็เปิดใจแล้วก็มาพา กลับมาบ้านก็พาแฟนไป ดูก็แฟนก็เปิดใจอีก ก็เขาก็ปรึกษากันครับ จะลงคลังสินค้า ก็ คลังสินค้าก็800กว่ากล่อง ก็ใช้ทุนไป 718,000 บาทครับ ก็ ท่านก็ได้เปิดคลัง ใช้ทุน เปิดคลังเมื่อ เดือนพฤษภาคม ปี 61 ครับ ใช้เงินไป 718,000 บาทครับ ก็ได้สินค้า 840 กล่องครับ แล้วก็ได้เงินคืน 240,000 ครับได้เงินคืน 240,000 ภายใน 10 วัน ได้มาคืน แล้วก็ตอนนี้น่าจะได้ทุนคืนแล้วครับตั้งแต่ไอ้ที่ เปิดคลังมาครับก็มีเข้าตลอด แอดงานคีย์งานได้หมดครับ ได้ ข้างได้ลิขสิทธิ์ข้างกล่องด้วยกล่องละ5 บาท ใครมาเบิกที่คลังก็ได้กล่องละ5 บาทครับ ใครมาซื้อกับเราเราก็ได้ด้วยกล่องละ5 บาท ได้ค่าแนะนำด้วย กล่องละ125 บาทแต่เขาให้ขายเป็นชุดประธานให้ขายเป็นชุด แบบนี้2 กล่องคือ1ชุด ชุดละ250 บาท โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาสินค้าแล้ววันนี้ พอดีลูกค้าผมสั่ง5 กล่องยังไม่ได้ไปเอา โอเคครับบ๊ายบายครับผมจะไป เอาแล้วครับแล้วกินกาแฟเสร็จแล้วจะไป เอากล่องนี้ 4แล้วก็กล่องนี้1ครับ โอเค บ๊ายบาย ดื่มกาแฟเสร็จก็จะไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ